แต่ว่าถ้าเราเอาริมแดงมาขายเนี่ยมันเป็นลิขสิทธิ์โดนลิขสิทธิ์เราก็เลยไปจดลิขสิทธิ์ใหม่เนี่ยของมะเขา
เนี่ยนะคะ มะก็ได้มาให้กำลังใจลุงพลนะคะ
เป็น ลิขสิทธิ์ใหม่เป็นขนนก
สวัสดีค่ะมะ
แต่จริงๆมันเป็นลีริมแดงนะ
มะมาจากที่ไหนนะคะ อูมะมาจากนราธิวาสเลยนะคะ
แต่ว่า เราเสียค่าลิขสิทธิ์ไม่ไหว
นี่
ก็เลยมาจดเอง
นี่ ก็ได้นำของมาฝากเยอะเลยนะคะ
ก็อยากให้ลุงพลดู
เนี่ยค่ะ
ให้ดูนะ
ให้ใส่ค่ะ
ให้ใส่
<laughs>
ตอนไปงานที่มุกดาหารลุง
ให้ใส่สวัสดีค่ะ
นะคะ
ไม่มี ลุงหากางเกงยีนใส่นะครับ
อืม
อ่า เอฟ ซี ก็เลยจัดสรรให้เลย
แล้วนี่นี่เป็นเสื้อ
นี่เป็นทรงอะไรครับ
คะ
ขาทรงกระบอก
กระบอกใช่ไหมกระบอก
หรือว่าขาเบิ้ล
กระบอก
เพราะว่าตอนนี้เขานิยมวัยรุ่นเขาชอบใส่ กระบอก
เต็มรถเลยครับ
ลุงลุงแล้วรุ่นไหนแล้วเราอ่ะ
ฮะ
แล้วเรารุ่นไหนแล้วลุง
มีเป้คนเดียวครับใส่กางเกงคาเบิลครับ หุ่นไม่ดีเลยสักคาเบิลนะ
มันต้องมาอยู่เฮือนเจ้าอ้วนหมีพี่มันโพด
นี่อย่างพี่น้อยแดกเดอร์เนี่ยใส่กางเกงคาเบิล
ก็ เอฟ ซี
วันนี้ให้ใส่วันนี้อยากให้ใส่อุ่นเลยละ
นี่นะคะ
จังหวัดนราธิวาสด้วยนะครับ
ค่ะเพราะว่าทุกอย่างมันผ่านแล้วป้าแตนใส่อุ่นเลยละให้ดู
มะนะครับมะนี่มาจากนราธิวาสนะครับ
อยากให้ใส่อุ่นเลยละ ของลุงพลไซส์ L
ใส่ได้หรือเปล่า
อันนี้เอาอันนี้เอามาขายไม่ใช่เหรอครับ
ไม่จะให้ลุงพลเอามาฝากลุงพล
ชัดนะครับชัด
เป็นแบรนด์
เป็นแบรนด์ของตัวเองนะคะ เป็นเจ้าของแบรนด์เอง
เป็นแบรนด์
นี่เจ้าของแบรนด์ต้องบอก
เจ้าของแบรนด์มาเองนะ
ใช่
เขาด้วย
ครับ
ค่ะ เป็นเจ้าของแบรนด์เอง
เนี่ยเจ้าของลูกเขยเขาเป็นเจ้าของแบรนด์
นี่นะคะของมะนะคะ
จ้า
ชื่อว่าแบรนด์
เอามาถือกล้องให้
พรีเนียม
พรีเมียม
พรีเนียมขนนกเนาะ
อ๋อนี่ไง นี่ไง นี่ไง นี่นะคะ นี่นะคะ
เป็นแบรนด์ของตัวเองเลยนะครับ
นี่เป็นแบรนด์ของม้าเองนะคะ
เจ้าของแบรนด์มาเองเลยนะครับ
พรีเนียนนะไม่ใช่พรีเมียม
ครับ
พรีเนียน
พรีเนียม
พรีเนียน
สัญลักษณ์ขนนกนะ